ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ก็คุยกับปูตินพูดถึงกรณีของสงครามอิหร่านแล้วก็อิสราเอลนะครับเป็นการพูดคุยที่เปิดทางให้รัสเซียเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการที่จะคลี่คลายปัญหา นะครับวันนี้ผมคิดว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางมันลดความตึงเครียดไปมากหลังจากที่ทรัมป์ออกมาโพสต์อย่างนี้หลังจากที่มีข่าว ก่อนหน้านี้กลุ่มฮูซี่ออกมาประกาศร่วมสงครามร่วมอยู่ฝ่ายอิหร่านเนี่ยนะผมคิดว่าตอนนี้ฮูซี่เองก็คงจะเปลี่ยนจุดยืนไปเรียบร้อยแล้วนะก็คงจะทำตามสิ่งที่อิหร่านได้ดำเนินการในขณะที่กลุ่มฮิสบุลลอฮ์เองขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรพูดคุยไม่ได้มีการแสดงท่าทีออกมานั่นหมายความว่ากองกำลังติดอาวุธต่างๆที่เป็นฝ่ายอิหร่านก็ยังจะไม่เริ่มปฏิบัติการใดๆทั้งสิ้น
ส่วนจุดที่เป็นฉากทัศน์หลังจากนี้ล่ะคะอาจารย์นี่เป็นการประกาศของทางคุณทรัมป์นะคะเรายังไม่ได้แน่ชัดว่าทางอิสราเอลจะตัดสินใจอย่างไรอิหร่านจะหยุดยิงในทางปฏิบัติหรือไม่นะคะหลังจากนี้อาจารย์มองสถานการณ์ของทั้งสามฝ่ายยังไงบ้างคะรวมไปถึงพันธมิตรของทางอิหร่านด้วยค่ะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
มีจุดที่น่าสนใจกับบทบาททางฝั่งรัสเซียเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์เมื่อวานนี้ก็มีรายงานว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านไปพบกับผู้นำรัสเซียประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่มอสโกนะคะซึ่งเป็นการพบปะกันท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดและวันนี้ก็มีสัญญาณของการเจรจาของการหยุดยิงนะคะอาจารย์มองว่ารัสเซียมีบทบาทอย่างไรมีส่วนช่วยหรือไม่ที่เกิดการเจรจาคือหรือรัสเซียไม่ได้ร่วมที่จะเดินหน้าสนับสนุนอิหร่านในการทำสงครามอิหร่านจึงตัดสินใจที่จะเจรจา
ใช่ ใช่ครับก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะฮะถ้าใครติดตามข่าว โดนัลด์ทรัมป์ก็คุยกับปูติน นะพูดถึงกรณีของ สงครามอิหร่านแล้วก็ อิสราเอลนะครับ เป็นการพูดคุยที่มีลักษณะลอมชอมนะเป็นการพูดคุยที่เปิดทางให้กับทางรัสเซียเนี่ย ยอมเข้ามา เปิดทางให้รัสเซียเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการที่จะคลี่คลายปัญหาแล้วผมคิดว่า ตอนที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเนี่ยไปที่รัสเซียเนี่ยนะฮะ รัสเซียก็คงจะเป็นอีกตัวแสดงหนึ่งในการที่จะหว่านล้อมให้อิหร่านเนี่ยต้องต้องลงจาก ปัญหาความขัดแย้ง กับอิสราเอลนะครับก็เป็นเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะแล้วต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้อุณหภูมิของภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยลดลง นะอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับคือคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราคุยกันว่าเอ้ยมันมันสถานการณ์มันจะตึงเครียดมากนะฮะเพราะว่าอิหร่านจะเลือกใช้ไพ่ทุกใบนะครับในการในการตอบโต้สหรัฐอเมริกาแต่นั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ไม่ไม่เลิกนะฮะสหรัฐอเมริกาจะเดินหน้าสู่เป้าหมายในการเปลี่ยนระบอบการปกครองของประเทศอิหร่านนะครับคือเราพูดถึง scenario นั้นเนี่ยนะฮะอันเนื่องมาจากว่า
ค่ะ
มันมีไพ่หลายใบที่อิหร่านเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลเดินหน้า บรรลุเป้าหมายในลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าอุณหภูมิลดลงมากนะฮะการที่อิหร่านจะใช้กลุ่มขบวนการติดอาวุธเนี่ยมีโอกาสน้อยลงแล้ว นะผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยถ้า เราติดตามข่าวเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้กลุ่มฮูซี่ออกมาประกาศร่วมสงคราม ร่วมอยู่ฝ่ายกับฝ่ายอิหร่านเนี่ยนะฮะผมคิดว่าตอนนี้ ฮูซี่เองก็คงจะ ก็คงจะเปลี่ยน เปลี่ยนจุดยืนไปเรียบร้อยแล้วนะก็คงจะทำตามสิ่งที่อิหร่านได้ดำเนินการนะครับในขณะที่กลุ่มฮิสบุลลอฮ์เองก็ถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรพูดคุยไม่ได้มีการแสดงท่าทีออกมานั่นหมายความว่ากองกำลังติดอาวุธต่างๆที่เป็นฝ่ายอิหร่านเนี่ยก็ยังก็ยังจะไม่เริ่มปฏิบัติการใดๆทั้งสิ้นนะครับในขณะที่ เรื่องของการปิด ช่องแคบเฮอร์มุชเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเลย ยังไม่เกิดขึ้นในในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับวันนี้ผมคิดว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางมันลดความตึงเครียดไปมากหลังจากที่ทรัมป์ออกมาโพสต์อย่างนี้หลังหลังจากที่มีข่าวเรื่องของ ท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านหลังจากที่เราเห็นข่าวว่าอิสราเอลสหรัฐอเมริกาได้ได้กดดันอิสราเอลในการในการที่จะต้องยอม หยุดยิงกับประเทศอิหร่านนะครับ
ค่ะ ทีนี้จุดของการปิดช่องแคบฮอร์มุสที่อิหร่านมีส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้นะคะ โดยที่ระบุบอกว่ารัฐรัฐสภาได้อนุมัติในการปิด แล้วก็รอการยืนยันจากทาง คณะฝ่ายของสภาความมั่นคง หรือว่าท่านผู้นำสูงสุดก็ตามเนี่ยนะคะ อาจารย์มองว่านั่นเป็นคำขู่ที่ได้ผลสำเร็จหรือเปล่าคะ ราคาน้ำมันขึ้น อเมริกาต้องไปขอให้จีนมาโน้มน้าวอิหร่านว่าอย่าได้ปิดช่องแคบฮอร์มุส ทั้งโลกก็ดูกังวลใจกับผลเรื่องของราคาน้ำมัน เป็นหนึ่งในแรงกดดันที่ทำให้ทางฝ่ายของสหรัฐ หรือว่าฝ่ายของอิสราเอลเนี่ยต้องเจรจาหรือเปล่า มีผลไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคือ คำขู่ของอิหร่านในการการปิด ช่องแคบเฮอร์มุชเนี่ยผมคิดว่า เป้าหมายทางการเมืองของอิหร่านก็คือการพยายามที่จะ สร้างแรงกดดันไปทางสหรัฐอเมริกา เป้าหมายทางการเมืองของอิหร่านคืออะไรครับ คือการ การ การพักรบ การหยุดยิง นะฮะเพราะว่าอิหร่านเองเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปไม่ได้เป็นประเทศที่เขาจะได้เปรียบในการทำสงครามในลักษณะเผชิญหน้าอย่างนี้นะฮะ เขาต่อสู้ต่อไปอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเขาจะต่อสู้ในแบบวิธีการของเขา คือการต่อสู้แบบระยะยาวนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าอิหร่านบรรลุเป้าหมาย นะฮะการการข่มขู่ นะโดยใช้รัฐสภาผ่านมตินะเพื่อที่จะปิดล้อม ช่องแคบเฮอร์มุสเนี่ยเป็นผลสำเร็จนะครับ
ค่ะ ส่วนจุดที่เป็นฉากทัศน์หลังจากนี้ล่ะค่ะอาจารย์นี่เป็นการประกาศของทางคุณทรัมป์นะคะเรายังไม่ได้แน่ชัดว่าทางอิสราเอลจะตัดสินใจอย่างไรอิหร่านจะหยุดยิงในทางปฏิบัติหรือไม่นะคะหลังจากนี้อาจารย์มองสถานการณ์ของทั้งสามฝ่ายยังไงบ้างคะรวมไปถึงพันธมิตรของทางอิหร่านด้วยค่ะ
ครับ คือ จากนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่า อุณหภูมิในตะวันออกกลางก็คงจะลดลงอย่างอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ อิสราเอลกับกับอิหร่านก็คงจะไม่เผชิญหน้ากันโดยตรง อีกนานพอสมควรนะเพราะว่าต่างฝ่ายก็รับรู้ถึงศักยภาพของฝ่ายตรงข้าม นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยไอการต่อสู้แบบสงครามตัวแทนแบบสงครามลับระหว่างสองฝ่ายเนี่ยมันก็จะดำเนินต่อไป นะฮะ คือพูดง่ายๆก็คือความขัดแย้งความ ความ ความ เป็นอริราชศัตรูระหว่างกันเนี่ยมันก็ยังไม่หมดหรอก นะฮะ การเผชิญหน้า ก็ยังคงเกิดต่อไปแต่ว่ามันจะเกิดในรูปแบบอื่นๆที่มันไม่ได้สร้างอันตรายอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วง สิบสอง วันที่ผ่านมานะครับวันนี้ผมคิดว่าโลกจะโฟกัสไปที่สงครามในดินแดนฉนวนกาซา ผมคือคิดว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยนะฮะ ทุกฝ่ายก็คงจะต้องพยายามที่จะไป สร้างความสงบ การหยุดยิง นะฮะในดินแดนฉนวนกาซา นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าผลอีกอย่างหนึ่งที่เกิดจากสงคราม สิบสอง วันนี้เนี่ยนะฮะก็คือ ดุลอำนาจทางการทหารเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมาก นะจาก ที่เราเคยเข้าใจว่าอิสราเอลเนี่ยเป็น ประเทศที่ไม่มีใครสามารถที่จะชนะได้ นะครับวันนี้ผมคิดว่าอิหร่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอิหร่านสามารถที่จะต่อกรต่อสู้กับอิสราเอลได้ อย่าง อย่าง ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่ออิหร่านมีเทคโนโลยี เรื่องของขีปนาวุธแบบไฮเปอร์โซนิกเนี่ยนะฮะ แล้วอิหร่านเองก็มี อิสราเอลเองก็มีข้อจำกัดในการที่จะรับมือกับ อาวุธชนิดนี้ของของประเทศอิหร่านเนี่ยนะฮะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยดุล อำนาจทางการทหารของตะวันออกกลางเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากนะฮะวันหลังเนี่ยถ้าหากว่าอิสราเอลต้องการที่จะทำอะไรอิหร่านอย่างนี้อีกเนี่ยนะผมคิดว่าอิสราเอลต้อง คิดหน้าคิดหลังสหรัฐอเมริกา ท่าทีของสหรัฐอเมริกาต่อประเทศอิหร่านก็คงจะเปลี่ยนแปลงไป นะฮะสายตาของประชาคมโลกต่อประเทศอิหร่านก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปมากนะฮะวันนี้สิ่งที่เราเห็นตลอดช่วง สิบสอง วันที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการโจมตีของประเทศอิสราเอล นะอิสราเอลถูกมองจากประชาคมโลกส่วนใหญ่ว่าเป็นคนที่ เริ่มต้นเป็นคนที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะแล้วตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้มันจะทำให้สถานะของอิหร่านเนี่ยเริ่มดีขึ้นในในสายตาของ ประชาคมโลกนะครับอิหร่านก่อนหน้านี้เป็นอิหร่านที่ถูกตีตรานะครับว่าเป็น เป็นประเทศผู้สนับสนุนก่อการร้ายบ้างนะเป็นประเทศหัวรุนแรงบ้างเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบศาสนาที่สุดโต่งบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าวันนี้เนี่ยภาพของอิหร่าน เป็นภาพที่ เป็นภาพที่ ที่ใหม่นะเป็นภาพที่โลกไม่ค่อยเคยเห็น อย่างนี้มาก่อนนะครับเป็นภาพที่ประชาคมโลกเริ่มเปลี่ยนทัศนคติต่อประเทศอิหร่านมากยิ่งขึ้นนะครับก็ก็ เป็นสถานการณ์ที่ผมคิดว่า อิหร่านค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับในในสงครามที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ
ค่ะแต่จุดที่เป็นจุดเป้าหมายตั้งต้นของอิสราเอลนะคะที่บอกว่าเปิดสงครามครั้งนี้ก็เพราะว่าต้องการสกัดกั้นศักยภาพในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านและอเมริกาก็โจมตีมาที่ไซต์นิวเคลียร์ของอิหร่านนะคะแปลว่า อิหร่าน ได้ถูกทำลาย ศักยภาพในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ไปโดยสิ้นเชิงสำเร็จแล้วใช่หรือไม่คะ
คงไม่นะฮะคือ เท่าที่เราติดตามข่าวเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะเข้ามาโจมตี โครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยนะฮะทางอิหร่านก็ได้ขนย้าย ยูเรเนียม ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็อิหร่านเองเนี่ยก็มีบุคลากร ก็มีโนว์ฮาวนะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์อยู่แล้วไอ้ความรู้เหล่านี้มันไม่ได้หายไปไหน นะครับแน่นอนมันอาจจะทำให้อิหร่านเนี่ยใช้เวลา มากหน่อยนะครับในการที่จะต้องฟื้นตัว ความสามารถด้านนี้ของตัวเองขึ้นมาแต่ว่าอิหร่านก็คงยังมีความสามารถนะฮะแล้วอิหร่านก็พูดออกมาตลอดเวลาว่าเรื่องของการพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยเป็นเป็นศักดิ์ศรี ของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นอิหร่านก็คงจะไม่ไม่สิ้นสุดความตั้งใจในการที่จะเดินหน้าพัฒนาเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะแต่ว่าคือดังนั้นเท่ากับว่าก็ยังคงต้องเฝ้าระวังความขัดแย้งในประเด็นเรื่องอิหร่านจะพัฒนานิวเคลียร์แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวัดระวังเป้าหมายของอิสราเอลที่ก็ได้เผยออกมาในการโจมตีครั้งนี้ว่ามีความตั้งใจนะคะมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะล้มระบบการปกครองของอิหร่านสิ่งเหล่านี้จะยังไม่หมดไปในความขัดแย้งของทั้งสองฝ่าย ในอนาคต
ใช่ครับใช่ครับนะฮะคืออย่างที่ผมได้เรียนไปเนี่ยนะครับประเทศอิหร่านเป็นประเทศเดียวในตะวันออกกลางที่ท้าทายอำนาจตะวันตกแล้วหลังสงครามครั้งนี้เนี่ยนะฮะอิหร่านก็ยังจะเป็นอิหร่านต่อไปอิหร่านที่ยังไม่ยอมเอ่อ ก้มหัวให้กับชาติมหาอำนาจ ยังไม่ยอมที่จะทำตามสิ่งต่างๆที่อิสราเอลต้องการนะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับ อิสราเอลก็ยังคง เกิดขึ้นต่อไปนะเพียงแต่ว่ารูปแบบในการเผชิญหน้ากันเนี่ย มันก็คงจะไม่เกิดขึ้นในขณะที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันมันก็คงจะเกิดขึ้นในอีก แบบหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมคิดว่า กลุ่มประเทศในตะวันออกกลางก็เริ่มเห็นนะฮะว่าการที่ ประเทศหนึ่งนะครับไม่ยอมก้มหัวให้กับ ให้กับชาติมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่อิสราเอลเนี่ยนะฮะมันก็เป็นตัวแบบตัวอย่างที่ประเทศตะวันออกกลางอาจจะ ยึดถือเป็นโมเดลก็ได้นะครับผมคิดว่าในสายตาของ ประเทศในตะวันออกกลางในภาพรวมขณะนี้เนี่ยนะฮะมองว่าอิสราเอลกลายเป็นภัยคุกคามใหญ่ ต่อความมีเสถียรภาพในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะฮะก่อนหน้านี้เราเห็นรัฐอาหรับหลายประเทศเลยนะฮะที่ ที่มองว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคาม แล้วก็รัฐอาหรับเหล่านั้นเนี่ยก็ไปปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลที่เรียกว่าอับราฮัมแอคคอร์ดนะครับแต่ว่า เหตุการณ์ในดินแดนฉนวนกาซา นะการถล่มโจมตีประเทศอิหร่านครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าทำให้มุมมองของกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางหลายประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปนะแล้วกำลังมองว่าจริงๆแล้วคนที่สร้างความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางได้มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกา นะไม่ใช่ประเทศอิหร่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปหลังสงครามสิบสองวันที่เกิดขึ้นขณะนี้
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ